กัปตันจี้ คุณมาได้ยังไงคะ มันเกิดอะไรขึ้น กัปตันจี้ ทหารหญิงคนนี้แอบเข้าไปในห้องน้ำชาย พฤติกรรมไม่เหมาะสม พานางไปสนามฝึกเพื่อการเตือนเหล่าทหารหญิง นี่คือเหตุผลที่คุณสามารถลงโทษการส่วนตัวได้เหรอ นั่นก็เพราะว่านางทำผิดก่อนแล้วไม่ยอมรับผิดอีก ทหารหญิงที่ทำลายวินัยแบบนี้ควรจะได้รับการลงโทษอย่างหนัก โดนหลิงหลิงเป่าหูถึงได้สั่งสอนนาง ตอนนี้ถูกกัปตันจี้เห็นเข้าแล้ว หัวหน้าห้องจาง ฉันเพิ่งออกคำสั่งต่อไปนี้ให้ทหารทั้งหมดที่เข้าร่วมมาใหม่ต้องทำความสะอาดห้องอาบน้ำเป็นเวลา1 สัปดาห์ เธอคิดว่ามีปัญหาอะไรไหม เขากำลังออกคำสั่งแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ผู้ชายคนนี้โกหกเพื่อมาช่วยฉันงั้นเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ แต่กัปตันจี้ฉันไม่รู้ว่าคุณเคยออกคำสั่งแบบนี้ด้วย แม้ทหารใหม่ยังรู้เธอเป็นหัวหน้าห้องแต่กลับไม่รู้งั้นเหรอ หัวหน้าจาง ในเมื่อคุณเองก็ไม่รู้อะไร ก็ยังลงโทษทหารใหม่ ทำให้ชื่อเสียงขอบเขตทหารเสียหายอย่างร้ายแรง หลังจากนี้ให้ทำตามกฎของทหาร ค่ะ ไม่รู้ว่ากัปตันจี้จะออกคำสั่งของกัปตันจี้หัวหน้าห้องสร้างเรื่องแล้ว กับพี่หลิงหลิงเป็นไปได้ยังไง ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ นายพาฉันมาที่นี่ทำไม ตรวจสอบพวกเขาทำร้ายเธอหรือเปล่าให้ฉันดูหน่อย ไม่นะ เขาไม่ได้ทำร้ายฉัน ให้ฉันช่วยดูให้ นี่หยุดนะ อย่าขยับ ขอดูหน่อยว่าเอวเธอได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า นี่ไม่ต้องดูแล้ว ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ได้รับบาดเจ็บ นายยังจะลูบอีก แผลโดนยิง ตระกูลมู่เป็นตระกูลทำธุรกิจ เธอในฐานะคุณหนูรองของตระกูลมู่ทำไมมีรอยบาดแผลยิงที่เอวล่ะ เฮ้ย ได้ยินว่าเธอถูกตี เอ๊ะ ลูกพี่จี้ พี่ก็อยู่ด้วยเหรอครับ เวลานี้ต้องไปฝึกซ้อมไม่ใช่เหรอ นายมาทำอะไรที่นี่ ได้ยินว่าทหารของผมถูกลงโทษก็เลยมาดูสักหน่อย ขอบคุณที่เป็นห่วงฉันไม่เป็นไร ฉันไม่ได้เป็นห่วงเธอ ในฐานะทหารของฉัน มีการสงสัยว่าขโมยของแถมยังถูกจับต่อสาธารณชน ฉันที่เป็นหัวหน้ารู้สึกขายหน้าจริงๆ ฉันบอกไปตั้งหลายครั้งแล้ว ฉันไม่ได้ขโมยกระดุมไป ถ้าไม่เชื่อก็ลองถามลูกพี่นายดูสิ ก็ไม่แน่ เธออาจจะเป็นขโมยก็ได้นะ จี้หนันเฟิง นายจงใจหาเรื่องฉันใช่ไหม ฉันจะพิสูจน์ว่าฉันไม่ได้ขโมย ฉันไม่มีเวลาว่างขนาดนั้น แค่กระดุมเม็ดเดียวไม่มีแล้ว ก็แค่ไม่มีแล้ว ลูกพี่จี้ไม่มีอารมณ์มาสนใจเรื่องแบบนี้ แต่ผมมีครับ ให้เวลา1 วัน ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าเธอเป็นขโมย เธอจะทำยังไง พิสูจน์ไม่ได้ก็ถือว่าฉันขโมยไป นายก็ป่าวประกาศไปทั่วเขตทหารได้เลย คอยดูเถอะ อ้าว ทหารใหม่กลับมาแล้ว ไม่รู้จริงๆว่าใช้วิธีการอะไรกัปตันจี้ถึงปกป้องนาง ทำไมเป็นเธออีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เธอชอบหาเรื่องฉันขนาดนี้คงไม่ใช่เธอหรอกนะ จ้องฉันทำไม ฉันคิดว่าพี่หลิงหลิงเป็นคนหยิบกระดุมไปหรือเปล่า แต่ว่าจะเป็นพี่หลิงหลิงคนซื่อตรงขนาดนี้ได้ยังไงล่ะ พูดบ้าอะไรนะ คนที่ขโมยกระดุมไม่ใช่เธอเหรอ อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ เธอรู้สึกประหม่าแล้ว เอ๊ะ พี่หลิงหลิงไม่รู้อีกเหรอคะ ฉันหลุดพ้นในการเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งนานแล้ว กัปตันจี้บอกว่าแค่ มีคนช่วยหากระดุมได้จะมีรางวัลให้นะ อะไรนะ เขาพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ใช่ ตอนนี้ฉันรู้สึกกระวนกระวายใจมากเลยล่ะ ว่าจะหากระดุมนั่นมาจากไหน ยังไงซะ นี่ก็เป็นรางวัลที่กัปตันจี้ให้ด้วยเองเลยนะ อะ เข้าเรียนแล้วฉันไปก่อนละ หลิงหลิง เอาไงดี ไม่ต้องรีบร้อนไป ฉันมีวิธีแล้ว ไปเรียนกันเถอะ ได้ยินว่าพวกเรามีทหารมาใหม่ งั้นเข้าเรียนฉันอธิบายความรู้เกี่ยวกับเขตทหารให้ฟังง่ายๆก็แล้วกัน หลิงเฉิงที่มีสี่กองทัพใหญ่ มังกร เสือขาวหงส์แดง และเต่าดำนี้คือสิ่งทุกคนแล้วรู้ดี ในเขตทหารเสือขาวของเราทั้งหมดมี3กลุ่ม กลุ่มแรกคือผู้มีฝีมือ กลุ่ม2คือแกนกลางกำลัง และกลุ่มที่3ของเรามีหน้าที่รับผิดชอบงานพลาธิการแนวหลังของเขตทหาร ห้องเรียนก็ยังอยู่ระดับสุดท้าย ทำไมรู้สึกขายหน้าจัง หวังว่าทหารกลุ่มนี้สามนี้พวกเราจะเห็นกลุ่มที่หนึ่งไว้เป็นเป้าหมายสู้ต่อไปนะ เอาละต่อไปเราจะพูดเกี่ยวกับความรู้ของทีมต่อสู้ เข้ามา กัปตันจี้ฉันมีเรื่องจะรายงาน ฉันเจอกระดุมชุดทหารที่หายไปบนตัวมู่ไปเอ๋อรบกวนกัปตันจี้ช่วยตรวจสอบด้วยค่ะ ที่แท้คนที่ขโมยกระดุมชุดทหารคือเธอนี่เอง นายพลเหยียนมาทำไมถึงเป็นท่าน เธอคิดว่าใครล่ะ เป็นทหารผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันกล้าขโมยของและยังกล้าใส่ร้ายคนอื่นอีก เธอว่าเธอไม่อยากอยู่ในเขตทหารแล้วล่ะ นายพลเหยียน นายพลเหยียน ฉันไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้น ขอร้องละได้โปรดให้อภัยฉันด้วย นิสัยของนายพลเหยียนเป็นสิ่งที่ไม่ควรยั่วโมโห หากยังโกหกต่อไปจุดจบยังแย่ลงไปอีก ทำไมนายพลเหยียนต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟด้วยล่ะ มู่เหวยเอ๋อที่แท้ทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนของมู่เหวยเอ๋อนายพลเหยียนแม้เรื่องที่หลิงหลิงจะทำลายชุดของทหารมันเป็นเรื่องผิดกฎ แต่การสำนึกผิดก็เป็นเรื่องที่ดี อีกอย่างฉันก็ไม่ได้ถือสาที่เธอใส่ร้ายฉัน ถ้างั้นลงโทษเล็กๆน้อยๆแล้วออกประกาศเรื่องนี้ออกไป เห็นแก่โทษเขามาตลอด เช่นนั้นขอให้ความเมตตาสักหน่อยแล้วกัน ได้ งั้นก็ทำตามที่เธอต้องการแล้วกัน พวกเธอไปได้แล้ว พวกเราขอตัวก่อนนายพลเหยียน เรื่องชั่วๆที่ทำไว้ยังไงก็ปรากฏขึ้นในสักวัน หวังว่าต่อไปเธอจะดูแลตัวเองให้ดี นี่เธออยากจะสู้กับฉันงั้นเหรอ อย่าคิดว่าช่วยฉันแล้วจะขอบคุณนะ ฝันไปเถอะ ได้สิ เราค่อยๆเล่นกันไป